สวัสดีค่ะ พบกับเล็กอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องทาง YouTube ค่ะ ฟอร์ดป้ายแดง by lek ค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมรถ Everest Titanium Plus ค่ะ Titanium Plus ขับ 2 ล้อค่ะ มากับเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ Bi-Turbo ค่ะ แรงม้า 210 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ 10 สปีด ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,764,000 บาท แต่ถ้าสีพิเศษบวกเพิ่ม 12,000 บาทค่ะ สีดำคันนี้นะคะ เล็กแต่งเตรียมส่งมอบค่ะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเล็กพาไปชมนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ ขอกำลังใจนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทาง YouTube ของเล็กเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยค่ะ เริ่มต้นกันที่ด้านหน้านะคะ Everest Titanium Plus นะคะ เขาจะมากับกระจังหน้านะคะ ขนาดใหญ่ๆนะคะ ขอบกระจังเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะคะ แต่ว่ารังผึ้งนะคะจะออกเป็นสีเทากาไฟค่ะ บริเวณโลโก้ฟอร์ดก็จะมีกล้องหน้านะคะ รุ่นนี้ก็จะมีกล้อง 360 องศาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ บริเวณกันชนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่คันนี้ได้เพิ่มเติมนะคะ มากับชุดแต่งหล่อๆนะคะ ชุดแต่งฮอตฮิตค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัวชุดแต่ง Victor นั่นเองค่ะ ก็จะมีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะคะ ก็จะมีชุดครอบด้านหน้านะคะ แล้วก็ชุดครอบด้านหลังค่ะ ชุด Victor คันนี้นะคะ เราจะทำสีนะคะ จะทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็คือจะทำสีดำเงานั่นเองค่ะ ตัดขอบบริเวณนี้ด้วยสีออก เทาเงินๆหน่อยนะคะ มีจุดเว้านะคะบริเวณ ที่ เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วย เพราะว่า Everest Titanium Plus รุ่นนี้เนี่ยมีทั้งเซ็นเซอร์หน้าแล้วก็เซ็นเซอร์หลังค่ะ ชายกันชนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีแท็บนะคะคำว่า Victor ค่ะ ก็คือ เป็นชื่อของแบรนด์ชุดแต่งเขานั่นเองค่ะ ชายกันชนด้านล่างนะคะ จะเป็นสีเทานะคะ ห่วงลากจูงมีทั้งซ้ายและก็ขวาเลยค่ะ
ไฟตัดหมอกนะคะ เป็นไฟตัดหมอก LED ค่ะ แล้วก็มีตัวครอบไฟตัดหมอกนะคะ โครเมียมด้วยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยค่ะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า รูปทรง C-cam นะคะ มีไฟ Daylight วิ่งกลางวันค่ะ มีระบบป้องกันการแยงตาค่ะ ขยับมาด้านข้างนะคะ คิ้วล้อนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ ขนาด 3 นิ้ว จับคู่มากับแม็ก 20 นิ้วค่ะ หน้ายาง 255/55 R20 ค่ะ บันไดข้างนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมค่ะ รุ่นนี้ยกสูงนะคะ ลุยน้ำสูงได้ 80 เซนเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ครอบแก้มข้างโครเมียมค่ะ มือจับประตูทั้ง 4 บานก็จะเป็นโครเมียมค่ะ รุ่นนี้จะมีกล้องนะคะ บริเวณใต้กระจกมองข้างด้วยค่ะ ตัวขอบกระจกนะคะก็ จะเป็นโครเมียมค่ะยาวไปจนถึงด้านท้ายเลยค่ะ ราวหลังคาจะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ฟิล์มเล็กติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าระบุเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ ว่าอยากได้ฟิล์มเปอร์เซ็นต์ความเข้มขนาดไหนค่ะ ประตูคู่หน้าก็จะมีระบบ keyless ด้วยค่ะรุ่นนี้ ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านท้ายกันบ้าง ไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED Signature นะคะ เป็นแบบเต็มโคมแบบนี้เลย ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่บริเวณด้านบนของฝาท้ายค่ะ ส่วน ด้านหลังนะคะก็จะมี อักษรคำว่า Everest นะคะ บริเวณ ไฟท้ายของทั้งสองฝั่งค่ะ ฝาท้ายรุ่นนี้จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีระบบแฮนด์ฟรีค่ะ มีอักษร บริเวณใต้ตัวอักษรคำว่า Everest เนี่ยจะมีกล้องนะคะ มองหลังอยู่ที่บริเวณนี้ค่ะ มีอักษร อะคริลิกนะคะ โครเมียมค่ะ เป็นคำว่าไทเทเนียม ด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นกันชนท้ายนะคะของชุด Victor เขานะคะ ก็จะแบบเท่ๆมาแบบนี้เลย ก็จะเน้นทำสีเป็นสีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีเทาค่ะ ทำปลายท่อคู่นะคะ ก็จะแบบ ดุๆแบบนี้มาเลยค่ะ ชุด Victor หน้าหลัง เด็ดมากๆ
กันมากค่ะกับเจ้าตัว Everest Titanium Plus ขับ 2 ล้อสีดำคันนี้ค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษมาก ๆ เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจฟอร์ดโทรหาเล็ก 0898980981 หรือจะทักมาที่ช่องทาง YouTube หรือจะทักมาที่ Line ก็ได้ เดี๋ยวเล็กทิ้งบาร์โค้ดไว้ให้ค่ะ ไม่ว่าจะสนใจกระบะแคบกระบะประตู F7 ที่หน้าจะเป็นรับนะคะเล็กหมายให้ทุกลูกมีที่ สะดวก และในกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปเลย เล็กมีไฟแนนซ์ดูแลลูกค้าทั่วประเทศค่ะ ลูกค้าออกมารับรถที่เราก็ไม่เป็นไรด้วยนะคะเล็กยินดีนะคะนำรถมาให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าเลย และก็ส่งฟรีด้วย วันนี้ขอจบคลิปการรีวิว Everest Titanium Plus ขับ2ล้อสีดำคันนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝากติดตามด้วยนะคะนี่ค่ะ